การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 150 ค้นพบ นาฬิกาพกเรือนนี้ไม่ใหญ่มากแต่หนักพอควรเจิ้งท่านรู้สึกได้ตอนที่ออกแรงไปตวัดมาพอเห็นเฉินเจ๋อแสดงท่าทางนิ่งๆเจิ้งท่านก็คิดว่านาฬิกาเรือนนี้คล้ายกับของที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปไม่ต้องระมัดระวังมากตอนที่เฉินเจ๋อถือก็ไม่ได้จับแน่นถ้ามันเป็นของมีค่าหลักก็คงไม่เป็นแบบนี้อีกทั้งหลังจากที่เห็นเจิ้งท่านตวัดมันลงมาบนโต๊ะจนเกิดเสียงดังเฉินเจ๋อก็ไม่มีท่าทีกังวลอะไรและก็ไม่ได้ดูโกรธเลยสักนิดแต่ว่าหลังจากลองนึกถึงคำพูดของเฉินเจ๋อเมื่อครู่เจิ้งท่านก็ไม่แน่ใจแล้วก่อนหน้านี้เขาได้ยินพวกเย่ห้าวพูดว่าเฉินเจ๋ออาจจะเก็บเอกสารบางอย่างที่อาจล้มไล่เอ้อได้ไว้ในมือซึ่งจะทำให้พวกเย่ห้าวกำจัดคู่แข่งคนสำคัญในเมืองชูหัวได้เย่ห้าวจึงอยากได้เอกสารนั้นเช่นกันแต่ตอนที่เจิ้งท่านแอบฟังไล่เอ้อวิดีโอคอลกับเฉินเจ๋อก็ไม่ได้ยินว่าพูดถึงเอกสารแต่เขากลับได้ยินคำว่าของแทนอีกทั้งของที่ว่านี้ก็ฟังดูแล้วจะสำคัญกับไล่เอ้อมากไล่เอ้อเองก็พอจะรู้เบาะแสบ้างแล้วว่าของที่ว่าคือ เจิ้งท่านมองนาฬิกาพกที่อยู่ตรงเท้าอีกครั้งของที่ทำให้คนหักหลังเพื่อนได้ทำไมไม่ต่างอะไรกับของใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยล่ะเฉินเจ๋อพอเห็นแมวตรงหน้าจ้องของสิ่งนั้นที่อยู่ตรงเท้าก็คิดว่ามันแค่สงสัยเท่านั้นเหมือนกับเวลาได้ของเล่นใหม่เขาจึงไม่สนใจมากแล้วพูดเรื่องของตัวเองต่อก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้นในตอนนั้นพ่อได้พูดกับฉันว่าถ้าหนีไปได้ก็ให้หนีไปให้ไกลจากที่นี่แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าไปไม่ได้จริงๆก็ให้เปิดมันแต่ฉันเกลียดของสิ่งนี้มากทุกครั้งที่เห็นมันฉันก็จะนึกถึงความเลวร้ายที่มันนำพาคนทรยศนั่นมาส่วนเรื่องใช้ชีวิตอยู่แบบธรรมดาหาเงินให้อยู่ได้ไปวันๆก็พอแล้วคนเก่งๆมีตั้งมากมายฉันไม่จำเป็นต้องเข้าไปคลุกคลีด้วยบนโลกใบนี้มีคนเก่งหลบซ่อนอยู่เยอะแยะบ้างก็ขี้อวดบ้างก็ถ่อมตนเฉินเจ๋อพูดพลางเอานิ้วจิ้มหัวแมวที่อยู่ตรงหน้าของสิ่งนี้วางไว้ที่นี่ตามที่นายว่าแล้วกันคนพวกนั้นใครมาถึงก่อนก็เป็นของคนนั้นไปแล้วแต่สวรรค์จะนำพามันก็เป็นเรื่องของดวงแกว่าไหมงั้นมั้งแหนช่างกล้าบอกแมวเจิ้งท่านเอียงหัวหลบนิ้วของเฉินเจ๋อแล้วนั่งวิเคราะห์ถึงความพิเศษของนาฬิกาพกสีทองตรงเท้าต่อที่เซ็งก็คือมีเฉินเจ๋อคอยจ้องอยู่เขาจึงไม่กล้าทำอะไรที่แมวทั่วไปเขาไม่ทำกันอย่างเช่นเอานาฬิกาขึ้นมาเปิดดูอะไรทำนองนั้นเหมือนเฉินเจ๋อจะนึกอะไรขึ้นได้จึงลุกขึ้นไปเปิดลังกระดาษที่ยังไม่ได้ปิดผนึกแล้วคุยหาของในนั้นเจิ้งท่านเดินไปชะโงกดูในนั้นมีกระดาษปากกากล่องสมุดบันทึกแฟ้มเอกสารเป็นต้น เฉินเจอหยิบกล่องดินสอพลาสติกออกมากล่องค่อนข้างใหญ่ข้างในแบ่งเป็น2ชั้นชั้นบนมีดินสอสีที่สั้นยาวไม่เท่ากันชั้นล่างเป็นดินสอทั่วไปที่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบไล่เรียงตั้งแต่ B ไปถึง H ดินสอสีที่สั้นยาวไม่เท่ากันพวกนี้เด็กๆในเขตที่พักเดียวกันเป็นคนให้มาเฉินเจอเคยใช้ดินสอวาดรูปให้เด็กพวกนั้นหนึ่งครั้งเด็กๆจึงเอาดินสอสีที่วางทิ้งไว้ไม่ใช้แล้วมาให้เด็กพวกนั้นคิดว่าอย่างไรเสียตัวเองก็มีดินสอสีเซตใหม่แล้วของเก่าก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปไม่สู้เอามาให้คุณอาที่ชอบวาดรูปกับให้ลูกอมบ่อยๆคนนี้ดีกว่าเฉินเจอหยิบดินสอแท่งสั้นที่ยังใช้ไม่หมดออกมาเขาเปิดสมุดวาดเขียนเตรียมจะวาดรูปอุ้งเท้าแมวข้างหนึ่งวางอยู่บนขอบลังกระดาษสายตายังไม่ละจากลังนั้นเขาจึงมองตามไปก็พบว่าแมวตัวนี้มองดินสอสีพวกนั้นอยู่ใช้ดินสอสีวาดหรอเฉินเจอคิดอยู่หลายวินาทีแล้วมองดินสอที่หยิบส่งขึ้นมาในมือเขาวางมันกลับลงไปแล้วหยิบดินสอสีขึ้นมาดินสอราคาถูกเทคนิคการวาดก็สู้พวกมืออาชีพไม่ได้แต่เจิ้งท่านรู้สึกว่ารูปนี้วาดออกมาได้ดีอย่างน้อยเฉินเจอก็ไม่ได้วาดเขาผิดเพี้ยนนี่เป็นครั้งแรกในช่วงหลายปีมานี้ที่เฉินเจอวาดรูปด้วยดินสอสีอันที่จริงดินสอสีก็ไม่เลวเลยไม่ใช่เหรอหลังวาดเสร็จตามความเคยชินของเฉินเจอคือต้องลงวันที่กำกับจากนั้นก็หันไปมองเจิ้งท่านเป็นที่ระลึกนะฉันไม่ชอบถ่ายรูปเลยวาดแกออกมาอีกครั้งอีกหน่อยพอนึกถึงความทรงจำเก่าๆก็จะได้จำได้ว่าฉันเคยรู้จักแมวตัวหนึ่งเฉินเจอเอารูปเก็บเข้าแฟ้มอย่างระมัดระวังหลังจากที่จัดของในลังดีแล้วเขาก็กลับมานั่งคืนนี้ฉันต้องไปแล้วอีกหน่อยอาจไม่กลับมาที่นี่อีกไปคืนนี้หรอรีบขนาดนั้นเลยหรือโดนตามสืบจนเจอแล้วใช่ไหมเจิ้งท่านอยู่ในบ้านเฉินเจอได้อีก10 กว่านาทีก็อยู่ต่อไม่ได้แล้วเขาต้องกลับบ้านเฉินเจอยืนที่ระเบียงมองแมวดำที่วิ่งหายไปอย่างรวดเร็ววันต่อมา เจิ้งท่านถูกเสี่ยวกัวพาไปถ่ายคลิปเพื่อใช้โปรโมทสินค้าใหม่เขายุ่งทั้งวันจนกระทั่งถึงตอนเย็นหลังจากกินอาหารเย็นเสร็จแล้วเขาก็คิดแล้วคิดอีกจนสุดท้ายจึงตัดสินใจออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ในสมองของเขาเอาแต่คิดเรื่องเฉินเจอกับนาฬิกาพกสีทองเรือนนั้นหลังจากตัดสินใจได้แล้วเจิ้งท่านก็บิดขี้เกียจและกระโดดลงจากโซฟาเตรียมตัวออกข้างนอกชาคนตอนเย็นจะออกไปข้างนอกอีกเหรอแม่เจียวหยวนที่กำลังล้างชามอยู่ตรงประตูครัวมองมาทางนี้พลางพูดขึ้นเจิ้งท่านมองแม่เจียวหยวนแล้วส่งเสียงเงี้ยวออกมาเบาๆจนถึงตอนนี้เขายังร้องเสียงเหมือนแมวทั่วไปไม่ได้แต่ครอบครัวเจียวต่างก็ชินแล้วในความไม่เหมือนใครของเขาเสียงจำพวกเงี้ยวง้าวอะไรพวกนี้เคยได้ยินอยู่ไม่น้อยหลังจากที่ได้ยินเสียงของเจิ้งท่านแล้วแม่เจียวหยวนก็พูดขึ้นรีบกลับละอันที่จริงคนที่มีสัตว์เลี้ยงหลายคนก็มักจะพูดคุยกับพวกมันทุกวันโดยใช้น้ำเสียงอย่างตอนปกติพูดคุยอย่างหมาพันธุ์ปักกิ่งของบ้านหนึ่งในเขตที่พักนี้ตอนที่มันอยากจะฉี่หรืออึก็จะกระโดดไปมาเพื่อเรียกร้องความสนใจ คนในบ้านก็จะปลดเชือกที่ล่ามไว้และพามันลงไปข้างล่างแล้วปล่อยมันออกไปนอกตึกจากนั้นก็พูดกับมันว่าไปสิเสร็จแล้วก็กลับมาหมาปักกิ่งก็จะวิ่งไปที่พุ่มไม้หรือต้นไม้พอทำธุระเสร็จมันก็จะตะกุยหญ้าที่พื้นเพื่อบ่งบอกถึงความสบายตัวจากนั้นก็วิ่งกระดิกหางกลับตึกร้องขอรางวัลจากคนเลี้ยงทุกครั้งที่เจิ้งท่านเห็นฉากแบบนี้ก็จะมองอย่างเหยียดเหยียดเสร็จยังไปร้องขอรางวัลติ๊งต้องปะพอออกจากมหาวิทยาลัยชูหัวแล้วเจิ้งท่านก็มุ่งหน้าไปยังเขตที่พักของเฉินเจ๋อเขายืนอยู่หน้าตึกเห็นห้องของเฉินเจ๋อไม่ได้เปิดไฟประตูระเบียงปิดสนิทแต่ไม่ได้ล็อกเขาใช้โอกาสตอนที่ฟ้ายังไม่มืดไฟข้างทางยังไม่สว่างกระโดดขึ้นไปเปิดประตูภายในห้องว่างเปล่าไม่มีกลิ่นของคนมีแต่เฟอร์นิเจอร์ง่ายๆกับความมืดนี่ก็คือความหมายของเฉินเจ๋อที่บอกว่าแบบที่แกแนะนำเอาอย่างนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ตอนนั้นเจิ้งท่านแค่รำคาญที่นาฬิกามันส่ายไปมาอยู่ข้างหน้าจึงตะปบมันลงมาไว้ข้างเท้าแต่เขานึกไม่ถึงว่าจะทำให้เฉินเจ๋อเข้าใจผิดเจิ้งท่านขยับใบหูเมื่อแน่ใจแล้วว่าตอนนี้ไม่มีคนเขาจึงกระโดดขึ้นโต๊ะแล้วก็เห็นนาฬิกาพกสีทองวางอยู่บนนั้นบนโต๊ะไม่มีคอมพิวเตอร์เอกสารแปลหนังสือต่างๆหรือนิตยสารอีกต่อไปแม้กระทั่งแก้วชาก็ไม่มีจึงทำให้นาฬิกาพกดูสะดุดตาเป็นพิเศษเขาเดินไปข้างๆนาฬิกาแล้วใช้สองเท้าหน้าหยิบมันขึ้นมาอย่างไรตอนนี้ก็ไม่มีคนเห็นเดินสองขาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนเจอเวลานี้ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วภายในห้องมืดสนิทเจิ้งท่านไม่กล้าเปิดไฟส่งอีกอย่างต่อให้เขาไม่เปิดไฟก็สามารถมองเห็นในห้องได้อยู่ดีไม่จำเป็นต้องเสี่ยงอันตรายเพื่อให้ถูกเจอเหมือนที่เขาคิดเอาไว้นาฬิกาเรือนนี้ค่อนข้างหนักไม่ได้ดูเบาเหมือนรูปลักษณ์ภายนอกเขาลูบเล็กน้อยก่อนที่จะเปิดออกตอนที่เปิดเขายังกังวลว่าเฉินเจ๋อจะวางกับดักอะไรไว้หรือเปล่าถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีความรู้สึกชวนขนลุกแล้วแต่ในใจของเขาก็ยังหวาดระแวงจนเหมือนเป็นอาการที่ยังตกค้างอยู่พอเปิดออกแล้วเจิ้งท่านถึงพบว่ามันไม่ใช่นาฬิกาพกในนั้นมีแผ่นที่เป็นขีดๆเหมือนอุปกรณ์วัดไม่มีตัวเลขและมีเข็มอยู่หนึ่งอันพอเขาหมุนซ้ายหมุนขวาดูก็พบว่าเข็มขยับไปตามแรงหมุนของเขาเข็มทิศหรอก็ไม่น่าใช่ถ้าเป็นเข็มทิศมันจะต้องมี N กับ S สองด้านเพื่อบอกทิศสิอีกอย่างเข็มนี้มันไม่ได้ชี้ไปทางทิศใต้ด้วยเขาคิดเชื่อมโยงไปถึงข้อมูลที่ได้ฟังมาก่อนหน้านี้แล้วคาดเดาถึงความเป็นไปได้หลายอย่างข้อสันนิษฐานที่ทำให้เขาตื่นเต้นมากที่สุดก็คือหรือเข็มนี้จะชี้ไปยังของที่เป็นความลับคือเอกสารที่เย่ห้าวพูดถึงหรืออะไรสักอย่างไม่ว่าสถานที่ที่เข็มนี้ชี้ไปจะมีของอะไรเขาก็ไม่กล้าทำอะไรบุ่มบ่ามถ้าของสิ่งนี้สำคัญมากจริงๆเหมือนกับที่เขาคาดการไว้แบบนั้นของสิ่งนี้ก็คงเป็นของร้อนเก่งขนาดไหนก็มาแบกรับเอาไปเกินความสามารถอาจต้องสูญเสียอย่างหนักเจิ้งท่านไม่อยากเป็นแบบครอบครัวของเฉินเจ๋อ อีกทั้งตอนนี้เขาก็เป็นแค่แมวแมวที่กฎหมายช่วยแก้ต่างอะไรให้ไม่ได้แม้แต่ครอบครัวเจียวที่เขาอาศัยอยู่ด้วยก็เป็นแค่ครอบครัวคนธรรมดาทั่วไปจะเอาอะไรมาสู้กับคนพวกนั้นได้ล่ะไม่ต้องไปพูดถึงคนระดับคุณชายฟางหรือเย่ห้าวหรอกแม้แต่นักเลงทั่วไปก็สามารถทำให้ครอบครัวเจียว3คนที่ไม่มีพ่อเจียวหยวนตกอยู่ในขั้นวิกฤตได้เจิ้งท่านไม่อยากวางแผนชั่วร้ายไม่อยากคิดอะไรซับซ้อนแต่จากเรื่องที่เจอมาในครั้งนี้ทำให้เขาได้รู้ว่าอุบัติเหตุที่เหนือความคาดหมายใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ยากแต่จะให้เอาของสิ่งนี้วางไว้ที่นี่ก็ดูจะเสียเปล่าไปหน่อยเฉินเจ๋อไม่สนใจเพราะได้แก้แค้นครั้งใหญ่ไปแล้วตอนนี้ไปใช้ชีวิตอย่างสงบแล้วแต่ยังมีอีกหลายคนที่สนใจสิ่งนี้อยู่เจิ้งท่านขยับใบหูเขาได้ยินเสียงตรงประตูบ้านใจเขาหายวาบขึ้นมาทันทีเวลานี้คงไม่ใช่เฉินเจ๋อหรอกมั้งไม่ใช่เฉินเจ๋อก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นคนที่ตามหาของพวกนั้นมาตลอดอาจจะเป็นคนของเย่ห้าวหรืออาจจะเป็นพวกอื่นเจิ้งท่านค่อยๆปิดของที่ถืออยู่พันสายคล้องให้ดีจากนั้นก็ถือมันไปที่ระเบียงดีที่ตอนเข้ามาเขาไม่ได้ปิดประตูระเบียงจึงสะดวกที่จะออกไปตอนนี้โดยไม่เกิดเสียงเขามุดออกจากระเบียงเดินไปที่พื้นที่ยื่นออกมาด้านบนของลานจอดรถมุมนี้ค่อนข้างดีไฟในเขตที่พักส่องไม่ถึงจึงไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเมื่อครู่มีแมวที่เดินด้วยสองขาหลังและใช้สองขาหน้าถือของอยู่เขาเอาของวางหลบตรงมุมแล้วนั่งบังไว้ข้างหน้าจากนั้นก็เงี่ยหูฟังเสียงในบ้านเฉินเจ๋อมีคนเข้าไปในบ้านแล้วแน่นอนไม่ใช่แค่คนเดียวอีกทั้งเข้าไปแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟผ่านไปสักพักเจิ้งท่านก็ได้ยินเสียงคนในนั้นด่าออกมาเบาๆแล้วโทรศัพท์ไปรายงานอีกฝ่ายคนพวกนั้นจากไปอย่างรวดเร็วเจิ้งท่านเดินไปที่ขอบพื้นเพื่อมองลงไปด้านล่างมีคนหนุ่ม3คนเดินออกมาจากตึกหนึ่งในนั้นยังสบถด่าออกมาเบาๆอยู่ทำให้เขามั่นใจได้ทันทีว่ากลุ่มคนที่เข้ามาในบ้านเฉินเจ๋อคือ3คนนี้พอ3คนนั้นขับรถไปไกลแล้วขณะที่เจิ้งท่านกำลังจะหดหัวกลับเขาก็เห็นคนคนหนึ่งออกมาจากรถที่อยู่ด้านล่างจากมุมที่เขาอยู่ทำให้ไม่เห็นใบหน้าแต่เขารู้สึกคุ้นๆน่าจะเป็นคนที่เขารู้จักตอนที่คนคนนั้นเดินผ่านได้เงยหน้าขึ้นมามองระเบียงของห้องเฉินเจ๋อแล้วก็เหมือนรู้สึกบางอย่างจึงหันไปมองด้านข้างแล้วก็เห็นเจิ้งท่านที่นั่งอยู่ใกล้ๆระเบียงโอ้คนรู้จักจริงด้วยเจิ้งท่านคิดในใจหลังจากที่เห็นท่าทางของคนคนนั้นถ้าจะให้บรรยายสภาพอารมณ์ของหลงฉีในตอนนี้หลักก็คงจะเป็นลูกแกะที่อยู่ในใจกลายเป็นสัตว์ร้ายกำลังวิ่งพล่านอยู่ ย้อนอดีตตอนที่151รังแกกันเกินไป บนโลกนี้มีหลายคนไม่กลัวงูแต่กลับกลัวกบทำให้คนอื่นรู้สึกประหลาดคนพวกนั้นสามารถเล่นกับงูพิษที่มีลวดลายสีสันแพรวๆโดยที่สีหน้าไม่เปลี่ยนแต่พอเจอกับกบที่ไม่มีฟันแหลมคมไม่มีกรงเล็บกลับหน้าถอดสีเหงื่อออกท่วมตัวหลงฉีก็เหมือนกับคนพวกนี้เขาสามารถเด็ดหัวคนโดยไม่กระพริบตาสงบเยือกเย็นยามที่ต้องเผชิญกับสุนัขที่ดุร้ายแต่กลับตัวแข็งทื่อตอนที่เจอแมวอันที่จริงเมื่อก่อนหลงฉีไม่ได้อาการหนักเท่าตอนนี้แต่นับตั้งแต่เจิ้งท่านกับท่านเซ่อปรากฏตัวอาการของเขาก็แสดงออกชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าถ้าเจอแมวตัวอื่นอย่างมากที่สุดหลงฉีก็แค่นิ่งอึ้งไปชั่วขณะจะมีแค่ตอนเจอเจิ้งท่านกับท่านเซ่อเท่านั้นถึงจะทำให้คนที่ปกติท่าทางฉลาดสุขุมเสียลุกได้ทันทีวันนี้หลงฉีสะกดรอยตามสามคนนั้นมาเดิมทีเขาจะแค่ไปคุมงานที่ไซก่อสร้างเท่านั้นเพื่อแสดงออกว่าคนดูแลโปรเจกต์นี้ไม่ได้ทำงานลวกๆพอทำงานเสร็จเขาก็จะขับรถไปหาพวกเย่ห้าวอีกทีหนึ่งแล้วถือโอกาสรายงานความคืบหน้าในวันนี้นึกไม่ถึงว่าตอนรถติดไฟแดงตรงสี่แยกจะเหลือบไปเห็นคนที่คุ้นตาคนคนนี้หลงฉีเคยเห็นในเอกสารที่เย่ห้าวให้เมื่อวานเพียงแต่ว่าเย่ห้าวได้มอบหมายให้เป้าจือไปตามสืบแล้วเขาไม่เกี่ยวข้องและก็ไม่ได้เสนอตัวเข้าไปร่วมด้วยคนคนนี้อยู่ในเอกสารฉบับนั้นไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเขาจะกวาดตามองผ่านๆแต่ก็แน่ใจว่าเป็นคนคนเดียวกันความสามารถในการสังเกตเรื่องพวกนี้ของเขาแม้แต่เว่ยเหลิงก็ยังยอมรับและด้วยความสามารถนี้ทำให้เขาแยกแยะเจิ้งท่านออกทันทีที่เจอไม่มีทางคิดว่าเป็นแมวทั่วไปที่ชาวบ้านเลี้ยงแน่นอนหลงชีรู้สึกโชคดีที่วันนี้ขับรถของลูกน้องมารถของเขาถูกส่งไปซ่อมจึงต้องยืมรถที่ดูธรรมดาธรรมดาคันนี้มาใช้แทนไม่โดดเด่นแต่สะดวกในการสะกดรอยตามก่อนหน้านี้เขาแอบดีใจที่วันนี้อากาศดีทางเป้าจือตามสืบได้ไม่ค่อยราบรื่นมาตลอดถ้าวันนี้เขาสืบอะไรได้บ้างก็จะช่วยให้มีความคืบหน้าแต่ตอนนี้เขาอยากจะสบถออกมาอยู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนเลือดจะพุ่งออกมาอะไรกันแมวตัวนั้นไม่ได้อยู่แถวมหาวิทยาลัยชูหัวเหรอทำไมมันมาไกลขนาดนี้แมวตัวหนึ่งเดินเล่นมาได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอแมวตัวอื่นเป็นอย่างไรเขาไม่รู้เขารู้แค่ว่าเวลาที่เจอแมวตัวนี้มันมักจะปรากฏตัวในที่ที่คนคาดไม่ถึงไม่ต้องสนว่าที่นั่นจะใกล้หรือไกลคนกับแมวจ้องตากันอยู่ครึ่งนาทีสุดท้ายเป็นหลงฉีที่หลบสายตาไปก่อนเขาไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองควรจะตามสืบต่อหรือออกไปจากที่นี่ดีถ้าตามสืบต่อมีแมวตัวนี้อยู่ด้วยตัวแปรมันใหญ่เกินไปถ้าสืบแล้วถูกคนพบเข้าจะไม่ดีแต่ถ้าจะให้เขาหันหลังกลับออกไปจากที่นี่เขาก็จะรู้สึกหงุดหงิดใจเมื่อครู่ตอนที่เขาตามสามคนนั้นมาถึงจะไม่ได้ขึ้นตึกไปด้วยแต่ก็รู้ว่าสามคนนั้นน่าจะเคลื่อนไหวอยู่แถวชั้นที่อยู่เหนือลานจอดรถอีกทั้งเขาก็ไม่ได้ยินเสียงล็อกประตูไม่ได้ยินเสียงเจ้าของบ้านเปิดประตูออกมาพูดคุยเขาไม่คิดว่าสามคนนั้นอาศัยอยู่ที่นี่ ดังนั้นความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือทั้งสามคนงัดประตูเข้าไปไม่มีเสียงทะเลาะไม่มีเสียงต่อสู้เป็นไปได้สูงว่าในบ้านไม่มีคนและถ้ามองจากภายนอกเวลานี้มีเพียงห้องเดียวที่ไม่ได้เปิดไฟพอสามคนนั้นลงมาจากตึกหลงฉีก็รีบมุดเข้าไปซ่อนในรถจนกระทั่งทั้งสามคนเดินออกไปเขาจึงคิดจะเข้าไปดูแต่แล้วแมวตัวนั้นที่เขาเกลียดที่สุดกลับกำลังนั่งอยู่ข้างระเบียงห้องนั้นมีอะไรมารับประกันไหมว่าขณะที่เขาเข้าไปข้างในแล้วแมวตัวนี้จะนั่งอยู่นิ่งๆตรงนั้นไม่เข้าไปก่อกวนมันจะไม่ส่งเสียงร้องสยดสยองออกมาแล้วดึงดูดความสนใจจากคนข้างนอกจนทำให้เขาถูกเจอแมวตัวนี้จะไม่มุดเข้าไปในห้องจากทางระเบียงเข้าไปสร้างความวุ่นวายเป็นไปไม่ได้ไม่มีอะไรมารับประกันเลยซวยจริงๆแมวเป็นสัตว์ที่ทำให้คนรู้สึกรังเกียจได้มากที่สุดในโลกหลงฉีคิดหลงฉีด่าเจิ้งท่านที่เป็นตัวเกะกะอยู่ในใจส่วนเจิ้งท่านก็ยังรู้สึกลังเลก่อนหน้านี้เจิ้งท่านยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาชนวนระเบิดที่อยู่ในมือนี้มอบให้ใครถึงขนาดคิดว่าจะเอามันเก็บซ่อนไว้ก่อนอีกหน่อยค่อยเอาออกมาแต่ตอนนี้พอเห็นหลงฉีจึงต้องพูดเลยว่าก็คงเหมือนที่เฉินเจ๋อพูดเอาไว้แล้วแต่สวรรค์ยามที่ตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องให้เบื้องบนช่วยตัดสินใจแทนสาเหตุที่ลังเลเป็นเพราะว่าเจิ้งท่านไม่รู้ว่าหลงฉีพึ่งพาได้หรือไม่จะฆ่าเขาปิดปากหรือเปล่าถ้าคนที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นคุณชายฟางหรือเว่ยเหลิงเขาก็คงไม่ลังเลนานแบบนี้แน่นอนแต่ตอนนี้กลับเป็นหลงฉีคนที่อยู่ๆก็มีอคติกับแมวขณะที่เจิ้งท่านกำลังลังเลอยู่นั้นหลงฉีก็ตัดสินใจได้แล้วว่าจะออกไปจากที่นี่ก่อนไปเดินเล่นรอบๆหรือไม่ก็นอนงีบในรถคืนนี้จะคอยสังเกตการอยู่ที่นี่รอแมวดำตัวนี้ไปก่อนค่อยลงมือหลงฉีหันไปมองเจิ้งท่านอีกทีหนึ่งแล้วกลับตัวเดินออกจากตรงนั้นแต่เขาเดินไปได้แค่สองก้าวก็เหมือนมีเงาดำพุ่งเข้ามาขวางหน้าเขาไว้เจิ้งท่านเห็นท่าทางของหลงฉีก็คิดว่าเขาจะเดินออกไปจึงรีบกระโดดลงมาขวางไว้ถึงเขาจะยังไม่ได้ตัดสินใจแต่ก็ไม่อาจปล่อยให้หลงฉีจากไปแบบนี้ได้ถ้าเขาไปเจิ้งท่านก็ไม่รู้ว่าเมื่อไรถึงจะได้เอาชนวนระเบิดนี้ออกไปจากตัวได้ของสิ่งนี้ยิ่งอยู่กับตัวนานมากเท่าไรอันตรายก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเดี๋ยวเขายังต้องกลับบ้านถ้าไม่ได้เอาของนี้ให้เขาก็ไม่สบายใจหลงชีขมวดคิ้วยกเท้าเอียงไปทางซ้าย 45 องศาเตรียมจะเดินหน้าต่อแต่เจิ้งท่านก็วิ่งไปขวางไว้หลงชีหมุนไปทางขวาเจิ้งท่านก็เข้าไปขวางพอหลงชีกลับตัวหมุนไปด้านหลังเจิ้งท่านก็วิ่งไปดักเป็นแบบนี้อยู่สักพักหลงชีก็เริ่มอารมณ์เสียเขาคิดว่าแมวตัวนี้ว่างจัดจนมาหาคนเล่นด้วยเขาดวงซวยที่มาเจอเข้าพอดีแต่ที่น่าหงุดหงิดยิ่งกว่านั้นก็คือเขาทำอะไรมันไม่ได้ก็เพราะท่านเจ็ดกับเย่ห้าวเคยสั่งไว้ถ้าเขาจัดการกับมันจริงๆอย่าว่าแต่ท่านเจ็ดกับเย่ห้าวเลยแม้แต่เว่ยเหลิงกับคุณชายฟางก็ต้องตามสืบให้ถึงที่สุดเช่นกันเขาคงไม่รอดแน่นอนเขาเข้าใจความซับซ้อนในจิตใจของมนุษย์ดี ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าลงมือกับแมวตรงหน้านี้หากทำไปผลที่ตามมาเขาคงไม่อาจแบกรับไว้ได้ถ้าเป็นเมื่อ2 ปีก่อนมีคนมาพูดว่าเขาถูกแมวตัวหนึ่งต้อนจนมุมแบบนี้ฆ่าให้ตายเขาก็ไม่มีทางเชื่อครั้นแล้วหลงฉีจึงยกมือขึ้นมาชี้หน้าแมวดำตรงหน้าฉันจะบอกให้นะอย่ามารังแกกันให้มากเกินไปสีหน้าโกรธอย่างเห็นได้ชัดเว่ยเหลิงเคยบอกพวกเขาว่าต้องพูดภาษาคนกับแมวตัวนี้ถ้าทำเลียนเสียงสัตว์มันไม่มีทางหันมาสนใจแน่หลังจากที่หลงฉีพูดออกไปแล้วก็รอดูปฏิกิริยาของแมวตรงหน้าปฏิกิริยาของเจิ้งท่านก็คือสายตาเหยียดหยามที่มีมากขึ้นกว่าเดิมอย่าคิดว่าฉันมองสายตาของแกไม่ออกนะหลงฉีมีความรู้สึกอยากจะกระอักเลือดอีกรอบเมื่อประจันหน้ากันได้1 นาทีหลงฉีก็ขึ้นรถหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรพี่เหลิงทางนี้ผมเจอเรื่องนิดหน่อยหลงฉีเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ให้ฟังอย่างคร่าวๆแต่ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองกำลังตามสืบอะไรเว่ยเหลิงเองก็ไม่ได้ถามเจิ้งท่านพอเห็นหลงฉีเข้าไปในรถก็ไม่ได้ตามเขาไม่ได้สนิทกับหลงฉีขนาดนั้นจึงไม่อยากกระโดดเข้าไปในรถอีกอย่างหลงฉีก็ปิดหน้าต่างไว้เสียแน่นหนาตอนเปิดประตูรถก็มีท่าทีระมัดระวังอย่างกับกลัวว่าเขาจะมุดเข้าไปเขาก็ไม่อยากจะทำตัวให้ถูกเกลียดไปมากกว่านี้ถ้าหลงชีขับรถออกไปเขาก็จะคิดเสียว่าเย่ห้าวไม่ใช่ผู้ที่ได้รับโอกาสนี้แต่เจิ้งท่านเห็นหลงชีคุยโทรศัพท์ไม่ได้มีท่าทีจะขับรถออกไปผ่านไปครู่เดียวก็ลงจากรถแล้วเดินมาทางเขาเจิ้งท่านเริ่มสงสัยเขามองโทรศัพท์ที่อยู่ในมือของหลงชีอีกครั้งมันเป็นโทรศัพท์มือถือจริงๆไม่ใช่ท่อเหล็กด้วยสภาพแวดล้อมทำให้หลงฉีไม่ได้เปิดลำโพงเขาเอาโทรศัพท์วางลงตรงที่ว่างข้างถนนแล้วถอยออกมาหลายก้าวเจิ้งท่านมองโทรศัพท์ของหลงฉีปลายสายยังไม่ได้วางเขาจึงเดินเข้าไปชาคนอยู่หรือเปล่าเสียงอันคุ้นเคยดังออกมาจากโทรศัพท์ที่แท้หลงฉีก็โทรหาเว่ยเหลิงเพื่อเล่าเหตุการณ์แล้วเหรอเจิ้งท่านหันไปมองหลงฉีอย่างเหยียดเหยียดอีกครั้งคนขี้ฟ้องหลงฉีหงุดหงิดกับสายตาที่เจิ้งท่านมองมาเขารู้ว่าสายตาของแมวสามารถสะท้อนสิ่งที่พวกมันคิดอยู่ในใจได้ก็เหมือนกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านี้แมวเป็นสัตว์ที่ประหลาดจริงๆเจิ้งท่านไม่สนว่าหลงฉีกำลังคิดอะไรอยู่ในใจเขาฟังโทรศัพท์ต่อตอนนี้เขาคิดว่าแบบนี้ก็ดีมีเว่ยเหลิงอยู่ก็ปลอดภัยไปอีกหน่อยอย่างน้อยหลงฉีก็คงไม่คิดจะฆ่าเขาเจิ้งท่านสะบัดหางตีไปที่โทรศัพท์เพื่อให้เกิดเสียงเป็นการตอบคำถามของเว่ยเหลิงเว่ยเหลิงที่อยู่ปลายสายหัวเราะออกมารีบกลับบ้านเถอะเย็นขนาดนี้แล้วอย่ามัวแต่เล่นนอกบ้านอีกอย่างนายก็ออกมาไกลเกินฟังเว่ยเหลิงบ่นออกมายืดยาวจนเขาเริ่มจะรำคาญเลยหันตัวกลับกระโดดขึ้นไปยังข้างระเบียงที่อยู่เหนือลานจอดรถหลงชีเห็นเจิ้งท่านออกไปก็แอบดีใจคิดว่าคำแนะนำของเว่ยเหลิงเป็นผล จึงเดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อขอบคุณเว่ยเหลิงขณะที่เขากดวางสายแล้วเงยหน้าขึ้นนั้นก็เห็นแมวดำยืนอยู่ตรงขอบพื้นข้างระเบียงตรงเท้ามีสร้อยอยู่เส้นหนึ่งแต่เนื่องจากฟ้ามืดแสงจากไฟข้างทางส่องไปไม่ถึงตรงนั้นจึงมองเห็นไม่ชัดว่าเป็นสร้อยอะไรเจิ้งท่านเกี่ยวของที่อยู่ข้างตัวโยนลงไปหลงฉีรีบวิ่งเข้าไปรับจากนั้นก็รีบมองไปรอบๆหลังจากแน่ใจว่าไม่มีคนเห็นแล้วเขาก็ก้มดูของในมือขณะที่เจิ้งท่านโยนของลงไปก็ได้จับตามองดูหลงฉีอยู่ตลอดพอเห็นปฏิกิริยาของหลงฉีตอนนี้เขาก็แน่ใจแล้วว่าเย่ห้าวตามสืบไม่พบของสิ่งนี้แต่เรื่องจะสืบได้หรือไม่นั้นเขาไม่กังวลจะสืบได้ตอนไหนเขาก็ไม่สนใจชนวนระเบิดนี้พอเอาไปให้พ้นตัวได้ก้อนหินหนักๆที่อยู่ในใจเขาก็เหมือนจะหายไปด้วยเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆรู้สึกสบายใจเอาออกไปจากตัวได้มันดีกว่าจริงๆพอให้ของไปแล้วเจิ้งท่านก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อเขากระโดดลงไม่สนใจหลงชีอีกแล้วรีบวิ่งไปทางมหาวิทยาลัยชูหัวควรกลับบ้านได้แล้วต่อไปพวกเย่ห้าวจะจัดการอย่างไรเขาไม่สนใจของสิ่งนี้ถ้ามันมีค่ามากจริงๆอย่างที่เฉินเจอว่าด้วยความสามารถของเย่ห้าวก็น่าจะรับมือกับเรื่องที่ของสิ่งนี้จะนำพามาได้แหละมั้งนะและแน่นอนว่าถ้าเย่ห้าวดูของสิ่งนี้ไม่ออกก็พูดได้แค่ว่ามันคงเป็นชะตากรรมเจิ้งท่านสบายใจแล้วแต่หลงชีกลับเต็มไปด้วยความงุนงงหลังจากที่ขึ้นไปดูภายในห้องนั้นแล้วพบแต่ความว่างเปล่าเขาก็ได้รับสายจากทางเย่ห้าวจึงรีบขับรถออกจากที่นั้น ตอนต่อไปย้อนอดีตตอนที่152ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่พาให้ครึกครื้น
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ